สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรอันนี้ก็เป็นผลงานอีกหนึ่งชิ้น อันนี้คือหล่อลูกโป่งเสก วันแห่งความรัก ตัวนี้เสนอราคาที่ถูกมากๆเด็กๆสนใจ เวลาเล่นดูดีๆนะครับ จับสองนิ้ว ดึงจับสามนิ้วปล่อย ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองดูดีๆจับหัวพลิกอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้แล้วปล่อยยิง อันที่สามจับตรงนี้ขึ้นกลับหัว โอมเพียง และ อันสุดท้าย จับตรงนี้นะครับดู ปึ๊บ จับพลิก แล้วเสก เวลาเล่นในแต่ละครั้งนะครับจำไว้นิดนึงนักมายากลแต่ตรงนี้ ถ้าอยากจะทำเองเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะสอน แต่บางคนฝีมือไม่ถึงก็อย่าไปทำครับอันละแค่สิบบาท อาจารย์ทำขาย ตลาดนัดจตุจักรวันแห่งความรักขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สวัสดีครับ